ดราม่าจนได้เบส รักวนีกับชุดบิกินี่ล่าสุดโดนสาวติโป๊เกินไป โสดแล้วแซบได้แล้วจ้าสำหรับเบส รักวนีคำสิงห์ที่เธอเคยบอกว่าตอนมีแฟนแฟนห่วงมากห้ามโป๊เลยตัวเองเลยไม่แต่งตัวโป๊เลยบิกินี่อะไรก็ไม่ได้ใส่แต่ล่าสุดเมื่อเธอโสดปุ๊บก็จัดเต็มความเซ็กซี่จนทำไอจีร้อนแรงลุกเป็นไฟ โดยล่าสุดสาวเบสมาในลุคบิกินี่ตัวจิ๋วสีส้มโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวท่ามกลางหลายคนชมว่าสวยแต่ก็พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งเห็นต่างคอมเมนต์บอกว่าชุดแรกๆน่ารักแต่พี่ว่าชุดนี้เยอะไปมันดูโป๊สไตล์น้องเบสแต่งตัวน่ารักดีกว่าค่ะในขณะที่ชาวเน็ตอีกหลายคนโต้กลับแทนสาวเบสบอกว่าไม่น่าจะโป๊สวยงามสรีระของน้องสาววัยใสคนถ่ายเก่งมากใส่ไปเหอะเขาโตแล้วนานๆทีค่ะได้เที่ยวพ่อแม่เขาปล่อยแล้วปล่อยเขาเถอะค่ะแค่ชุดว่ายน้ำเองเขาโตแล้วนะมีหน้าที่ดูก็ดูไปชอบก็กดหัวใจแค่นั้นเองเป็นต้น